4. Welcome to Thailand ชุดการแสดงชุดนี้เป็นการเชิญชวนชาวต่างชาติให้มาสัมผัสกับประเทศไทยซึ่งเป็นดินแดนแห่งความสุขและยังเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้มหรือที่เรียกกันว่า Land of Smile หรือที่ชาวต่างชาติเรียกภาษาไทยว่าสยามเมืองอยิ้มส่วนมากนะักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศก็จะใช้ชีวิตทัคอนแบบสโลว์ไลฟ์แบบเรียบง,งาย ซึ่งคนไทยเป็นคนที่สุภาพมีน้ำใจเป็นมิตรจึงทําให้นักท่องเที่ยวชอบที่จะมาท่องเที่ยวในประเทศไทยซึ่งในประเทศไทยมีสถานที่ยอดนิตมเช่นหาดสวยงามที่จังหวัดกระบี่ขอรับครับที่จังหวัดกระบี่ชารามพัทยาและยังมีแหล่งท่องเที่ยวมอาเก่าแก่ไม่ว่าจะเป็นอุบสุโขทยัยเชียงใหม่อุทยยาเป็นสถานที่เล่าเรื่องราวในอดีตของประเทศไทยครับ ขอเชียทุกคนรับชมการแสดงชุดที่สี่เวลข้ามชุดไทยแลนด์ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ แจกโบนเมือรให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยนะคะ